ครับ หมายเลขกันเป็นหมายเลข
ครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงเช้าครับ ครับ เริ่มการแข่งขันแล้วครับ
ครับ หมายเลขกันเป็นหมายเลข 9 นะครับ ผีตาโขนตัวที่ 2 นะครับ นำสวายขึ้นชั่ง รอน้ำหนักครับ 4.1 นะครับ 4.1
ครับ ช่วงนี้ครับ เริ่มการแข่งขันกับเข้าคิวชั่งแล้วครับ อากาศหนาวบ่เป็นปัญหาครับ สวายครับ ครับ สวายที่เป็นปลาส่วนลวดครับ ครับ กินทุกอย่าง บ่กินแต่หำเจ้าของบ่ เอา โอเคครับ ถ่ายทำให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนครับ หนาวสั่นบอกๆ